ของเล่นใหม่นะครับ rig สำหรับขุดบิตคอยนะครับ duino coin หรือ Duino coin นะครับ เดี๋ยวมาลองทำดูนะครับครับขั้นต่อไปก็ ต่อสายนะครับเข้ามาเสร็จแล้วก็ต่อ ยู เอส บี นะครับเข้าไปที่บอร์ด rig นะครับ พอต่อไปเรียบร้อยเสร็จปั๊บ ครับก็เดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไป ไปเสร็จแล้วก็ เราจะเห็น COM port นะครับที่มัน detect ขึ้นมานะครับอันนี้เครื่องผมเจออยู่ที่ COM เจ็ดนะครับ name แก้อะไรให้เรียบร้อยนะครับตามขั้นตอนของการทำโค้ด เสร็จปุ๊บก็ อันนี้เลยครับ อัปโหลด รออย่างเดียวครับแป๊บหนึ่งครับ อ่านะครับตอนนี้โค้ดเริ่มอัปเดตแล้วนะครับ ไฟแวบแวบแวบนะครับ อ่าอัปเดตโค้ดเสร็จแล้วนะครับกดรีเซ็ตทีหนึ่งนะครับ อ่านะครับตอนนี้โค้ดเริ่มอัปเดตแล้วนะครับ ไปที่ อ่า Serial Monitor นะครับ กดรีเซ็ตทีหนึ่ง นะครับรีเซ็ตก็สีแดงนะครับสีแดงรีเซ็ต สังเกตนะพอเรารีเซ็ตเสร็จแล้วนะครับ ข้อความก็จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันขุดได้ไหมนะครับ รีเซ็ตเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะ connect ติดเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นคำว่า ได้ speed เท่าไหร่นะครับ กี่ ซี พี ยู นะครับแชร์แล้วกี่อันนะครับถ้าถืองี้ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ทำตัวที่เหลือนะจนครบเลยนะครับ อันนี้มีห้าตัวก็ทำห้าครั้งนะครับมาดูผลลัพธ์กันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับห้าตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ speed ก็ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบหก ยี่สิบห้านะครับ rate การกินกระแสนะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก แอมป์นะครับ